คุณยายยิ้มหน่อยคุณยาย ยิ้มหน่อยคุณยาย
อ่าทำภารกิจให้เรียบร้อยนะครับ
หมดกันแล้วเอาที่คนไม่สนไม่สีเอาแค่แม่สาวหน้าตาดีๆเรียงแถวให้มันก็สวยหน่อยเอาเจ๊หอยเสียงแหบโหที่เจ้าหอยเอ้ย
<laughs>
เอามาแล้ว ตั้งแต่ท้องเขา แล้วก็ยังไม่ มา ร้องยาวร้องหันไทยยังตั้งใจเรียกร้องก้องดังยิ่งฟังยิ่งฟังหัวใจที่คลั่งตัวนา สิ่งชายกลับพ้องหัวใจที่ร้องเชิญชวนอยากจะพบในหน้านวล จะพบในหน้านวลมันยงจะเป็น เพราะถึงเทศกาลงานบุญที่บ้านของเราทั้งกลองยาว กลางหนักหนา เขาพัฒนา
<laughs>
จาน โทษนะคะ
พี่แหวสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อพี่ พี่พิกุล เดินขบวนแล้วกันเดี๋ยวนะ ค่ะ มืดจัง คุณยาย นำขบวนไหมคุณยาย อ่ะแบงค์นิ่งๆหนึ่งสอง โอเคคุณยาย มองหน่อยหนึ่งสอง โอเคโอเค
ติดพ่อคนเดียว
แม่แม่ใครนะคะ แม่ใครนะคะ
แม่เอ๋เขาอ่ะ
แม่เอ๋ ที่บวชใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะแม่เอ๋ก็ชอบกับหนูอ่ะ ก็ชอบพอกัน
อ๋อเป็นเพื่อน
สมัยสมัยบวชเอ๋แม่ก็ก็ไป
ไปไม่ได้
เอาแม่จำก็ไม่ได้เหรอ
ก็ถ่ายตอนไป
แม่จำไม่ได้มั้ง
แม่แม่เอ๋ไงที่แม่ไปบวชหน้าด้วยไงปีนั้นน่ะ
ผมยายติดอะไร
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ก่อน อ่ะคุณยาย คุณยายหันหน้านะคะถ่ายรูปอ่ะหนึ่งคุณยายสอง
ถ่ายรูปคู่กันหน่อย